สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re ไอ ดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ อยู่กับผม MalENGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Samkok Heroic Clash เกมมือถือสามก๊ก แนว Idle อาร์ พี จี เปิดใหม่ของทางค่าย X7GAME ทาง X7GAME ได้ทำการแจกคูปองส่วนลดเติมเงิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แจกคูปองเติมเงินทุกวันนะครับ สามารถซื้อพวกแพ็คเติมเงินต่างๆได้นะครับผม แล้วก็เกมนี้เล่นได้ทั้งสองระบบนะ ทั้ง iOS และ Android สำหรับที่ดาวน์โหลดท้ายคลิปครับ เอาโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆภายในตัวเกมและระบบ gameplay ครับ สำหรับที่การเล่นนะครับผมเวลามากดที่การต่อสู้ตรงนี้ครับ เกมนี้เราจะเล่นผ่าน chapter หรือว่าบทต่างๆของ Samkok นะครับผม ผมก็อยู่ที่บทที่เจ็ดเนาะ ด่าน เจ็ดขีดเก้า นะครับ อ่าแล้วก็จะมีรางวัลไอดอลเรากดรับเนาะ ตรงนี้น้องแมวตรงนี้ครับ กดรับได้เลย สำหรับรางวัลไอดอลมันจะบอทสูงสุดเราอยู่ที่ สิบสอง ชั่วโมงนะครับผม พอเรากดรับก็จะได้รับพวกทรัพยากรต่างๆเนาะ อี พี หินเลื่อนขั้นอะไรพวกนี้นะ กดรับได้เลยครับ แล้วก็กดรับฟรีได้เนาะเนี่ยตรงนี้นะครับผม สีฟ้าตรงนี้เนาะ แล้วก็จะมีระบบการส่ง quest เนาะ ส่งตัวละครไปทำ quest ต่างๆเนาะ ได้รับพวก หยวนทอง ตัวกาชา หินเลื่อนขั้นอะไรพวกนี้เนาะ ให้เรามากดการต่อสู้ตรงนี้ครับ เกมนี้เราสามารถจัดทีมได้สูงสุด หก ตัวละครนะครับผม ตัวละครของ Samkok ก็ จะแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ สายเนาะมีสายแท้ง สายโจมตีกายภาพ สายโจมตีเวท แล้วก็ สาย support นะครับตัวละครก็จะแบ่งเป็นก๊กเนาะวุยก๊ก จกก๊ก งอกก๊ก วีรบุรุษ แล้วก็ ก๊กพิเศษเนาะตรงนี้นะครับก๊กพิเศษนะครับ จะเป็นพวก ตัวละครนะครับ เป็นเทพเป็นมารเนาะ อย่างเช่นลิโป้เห็นไหมครับ เป็น เทพลิโป้มารนะ ตรงนี้เลยนะครับผม ในการจัดทีมนะครับผมแค่เรากดลากเนาะแบบนี้แค่นี้เองนะครับแล้วก็ เกมนี้ถ้าเราจัดทีมก๊กเดียวกันลงนะทุกคนมันก็จะบวกโบนัสก๊กให้เราเนาะบวกโบละ อ่าบวก อ่าค่า เอช พี เอ ที เค อะไรต่างๆนะครับนะ บวกเยอะมากเนาะถ้าเรา จัดทีมหกตัวละคร ทั้งหกตัวนะครับผมก๊กเดียวกันลงก็จะบวกเยอะมากนะครับผม อ่าจัดทีมเสร็จก็ กดต่อสู้ได้เลยครับ เกมนี้มันจะโจมตีให้เราอัตโนมัตินะทุกคนนะมีระบบเร่งความเร็วสูงสุดอยู่ที่คูณสามครับ บอกเลยครับผมเกมนี้จูล่ง โคตรโกงครับผมนะ จูล่งตัวเดียวครับผมเสียทั้งทีมนะครับ พอชนะก็จะได้รับทรัพยากรต่างๆแล้วก็ อี พี เนาะ กดท้าทายต่อไป ภาพสวยนะทุกคนนะแนวตั้งเวอร์ชันใหม่ของ X เจ็ด Game นะครับสำหรับ Samkok เวอร์ชันนี้เนาะ ภาพสวยเล่นง่ายนะครับ ชนะแล้วนะครับ แล้วก็จะมีของรางวัลเนาะตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับของรางวัลมันก็จะแจกพวก ตัวละครนะครับแจกตัวละครนะ ซูมาอี้เนาะตัวนี้ ให้เราสุ่มหาตัวละครนะ ถ้าเป็นพวกตัวละครระดับ S บวกยิ่งจะเก่งนะครับกดรับได้เลยนะมันจะแจกเรื่อยๆเนาะ เห็นไหมครับ แจกเรื่อยๆนะครับถ้าเราผ่านด่านตามบทต่างๆนะครับไปเรื่อยๆมันก็จะแจก ให้เรากดสุ่มในตรงนี้ไปเรื่อยๆเนาะ ผ่านด่านแปดขีดสิบนะครับแล้วก็กด สุ่มตัวละครได้เลยนะครับผม แล้วก็จะมี ดันเจียนประจำวันเนาะเนี่ยตรงนี้นะครับในการฟาร์มหาทรัพยากรต่างๆนะครับ การฟาร์มหาเงินนะครับ หินเลื่อนขั้น อี พี นะครับแล้วก็พวก กล่องอุปกรณ์ต่างๆเนาะ ที่ใส่เป็นอุปกรณ์ให้กับตัวละครของเรานะครับ เราสามารถท้าทายได้เลยนะมันก็จะมีระดับมันอยู่เนาะ จากระดับที่หนึ่งนะครับไต่ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ ยิ่งระดับสูงนะครับศัตรูยิ่งเก่งนะครับผม แล้วก็จะมีระบบการไต่หอคอยเนี่ยตรงนี้ ไต่หอคอยก็จะมีการจัดอันดับเนาะ การจัดอันดับแรงกิ้งการไต่หอคอยนะครับ จัดอันดับเนาะแล้วก็ จะมีพรีวิวนะครับของรางวัลตามหอคอยต่างๆนะครับ กดท้าทายตรงนี้ได้เลยครับ ก็จัดทีมหกตัวละครตามปกติเนาะ ปึ๊บจัดทีม สู้ไปครับ จูล่งตัวเดียวครับผมเสียทั้งทีมบอกเลยสำหรับ จูล่งนะ ไล่ฆ่านะทุกคนพอเราชนะก็ได้รับพวกเงิน อี พี แล้วก็หินเลื่อนขั้นเนาะ แจกเยอะนะครับแล้วก็จะมีของรางวัลตรงนี้ จะเป็นของรางวัลที่เราไต่ หอคอยเนาะ มันจะแจกครั้งละสิบชั้นของหอคอยนะทุกคนนะเห็นไหมครับ แจกเรื่อยๆนะสำหรับของรางวัลเนาะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูระบบ ตัวละครนะครับตัวละคร ตัวละครก็จะมาจาก Samkok ทั้งหมดเลยเนาะสำหรับเวอร์ชันนี้นะครับผม ก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด ห้าก๊กเนาะ อาจจะมี อาวุยก๊กจกก๊กงอกก๊กวีรบุรุษ ก๊กพิเศษนะครับ พิเศษเนาะแล้วก็สายของตัวละครก็สายแท้งสายโจมตีกายภาพสายเวทสายซับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอัลบั้มของตัวละครนะว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ อัลบั้มเดี๋ยวเรามาดูก๊กพิเศษเนาะ ก๊กพิเศษก็จะเป็นพวกเทพพวกมารนะ กวนอูเนี่ยเทพกวนอูเนาะแล้วก็ มาริโป้นะ เทพจูล่ง แล้วก็อีกหลายตัวนะ เห็นไหมครับ อย่างเยอะนะ มีหงอคงนะ ไม่รู้มาจากไหนนะครับ วีรบุรุษวีรบุรุษก็จะเป็นพวก ลิโป้เนาะ ตั๋งโต๊ะนะครับอะไรพวกนี้ เตียวเซียนนะ งอกก๊กก็จะเป็นพวก อาไทซูจู้อะไรพวกนั้นนะ อ่า จกก๊กก็เตียวหุย ของเบ้ง ลิโป้ เอ้ยไม่ใช่ลิโป้กวนอูเนาะ จูล่ง เล่าปี ม้าเฉียว อะไรพวกนี้นะครับ วิกก๊กก็จะเป็น สุมาอี้นะ โจโฉ อะไรพวกนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูระบบอัปเกรดตัวละครครับ สำหรับระบบอัปเกรดตัวละครนะครับผมมันก็ จะมีให้เรากดอัพเลเวลตัวละครนะตรงนี้นะครับมันก็จะอัพไปเราครั้งละห้าเลเวลนะ ถ้าทรัพยากรเรา มีมากเนาะ อันนี้ทรัพยากรผมไม่พอมันก็อัพให้แค่หนึ่งเวลเนาะ แล้วก็จะมีรายละเอียดต่างๆของตัวละครนะครับ ดาวของตัวละครสกง skill นะครับก็จะเป็น ก๊กของตัวละครเนาะระดับ S บวกสำหรับจูล่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ความสัมพันธ์นะครับถ้าเราจัดทีม สองตัวละครนี้ลงในทีมของเรามันก็จะบวกเห็นไหมครับบวก critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ ที เค สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็จะมีการใส่ อ่าพวก rune การใส่ rune นะตรงนี้ ใส่ rune นะครับแล้วก็จะมีการอัพดงอัพดาวของตัวละครเนาะ นะครับผมก็อัพอยู่ที่สิบดาวเนาะตอนนี้ของจูโร่งเนาะ จะขึ้นสิบเอ็ดดาวแล้วนะครับ การอัพดาวก็หา ตัวละครตัวซ้ำมาหนึ่งตัวเนาะแล้วก็หาก๊กเดียวกันมานะครับง่ายๆเองเนาะ ในการอัพดาวตัวละครนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการปลดล็อกค่า stat ต่างๆที่เราอัพดาวเนาะ ตัวละคร กราฟิกนะครับออกแนวการ์ตูนการ์ตูนหน่อยเนาะ สำหรับเวอร์ชันนี้นะครับ แล้วก็จะมีพวก ระบบ Arena เนี่ย Arena พี พี ก็ตรงนี้เลย Arena พี พี ก็จะวัดที่ค่าพลังนะครับทุกคนมีการจัดอันดับ Ranking อ่า Ranking นะครับ ให้เรามากดจัดทีมตรงนี้เนาะ จัดทีมนะ กดจัดทีมได้เลยนะครับแล้วก็ กดท้าทายได้เลยเนาะของรางวัลก็ตามนี้นะทุกคนถ้าเราเก็บคะแนน ranking เนาะมันจะแจกรีโป้ระดับ S บวกเนาะหนึ่งตัวนะครับแล้วก็แจก พวก หินเลื่อนขั้นอะไรพวกนี้เนาะ ท้าทายดูครับ วัดที่ค่าพลังนะ สามารถกดข้ามได้นะทุกคนนะตรงนี้เนาะ เรียบร้อย เห็นไหมครับพอเราชนะก็จะได้รับคะแนน ranking เนาะแล้วก็ได้รับ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ทอง ที่เอาไว้แลกของในร้านค้า Arena นะครับ อ่าตามนี้เลย แล้วก็จะมีระบบ กาชาปองกาชาปองก็จะมี สองตู้นะครับทุกคน จะเป็นตู้ ทั่วไปตู้ขั้นสูงเนาะตู้ขั้นสูงมันก็จะมีโอกาสออกพวกตัวละครระดับ S แล้วก็ S บวกนะครับผม เรทออกตามนี้เลย แล้วก็ จะมีตู้แบบเลือกฝ่ายเลือกก๊กเลยเนาะ จกก๊กวิก๊กงอกก๊กวีรบุรุษนะครับตรงนี้ จะใช้ตั๋วกาชาสีดำในการเปิดเนาะ ผมแนะนำให้มาเปิดตั๋วกาชาสีแดงตู้ขั้นสูงเนาะ ตัวเกมมันก็แจกเรื่อยๆนะทุกคนนะแจกกันเยอะบอกเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู ระบบกาชาปองเนาะแอนิเมชันจะเป็นยังไงกดเปิดให้ดูครับสิบครั้ง แอนิเมชันก็จะประมาณนี้ครับ ปึ๊บ โอ้โหระดับ S ครับ S บวก มาแล้วนี่ ถ้าออกการ์ดแดงไปว่าได้ S บวกนะทุกคนนะ มันก็ออกง่ายอยู่นะทุกคนนะ ครับ สุ่มไปดู ปึ๊บ ไม่เกลือนะทุกคนนะ ต้องการันตีระดับ S แน่นอน เฮ้ย ริโป้ S บวกมาครับผม โอ้ หวานเจี๊ยบเลยแบบนี้ ผมอัพดาวแน่นอนครับผม นะครับ สำหรับตู้นี้ผม จะเปิดแค่หนึ่งใบให้ดูเนาะ เลือกก๊กได้เลยเนี่ย มันมีโอกาสออกระดับ S บวกอยู่นะทุกคนนะ <laughs> แต่ก็อยู่ที่ดวงเนาะ อันนี้ก็ลองมาสุ่มดูนะครับ สำหรับคูปองนะครับ ที่มันจะแจกเนาะ ที่ใช้ในการซื้อแพ็คเติมเงินนะครับ ให้เรามากรอกโค้ดเนาะ วิธีกรอกโค้ดเนี่ยมาที่รูปโปรไฟล์ มาที่ตรงนี้ จะขึ้นให้เรากรอกโค้ด โค้ดหาได้จากไหนนี่เลย สวัสดิการ รหัสของขวัญที่ถูกอ้างสิทธิ์ เห็นไหมครับ ตามนี้เลยนะครับ แจกประมาณ แปด โค้ดเนาะ กดคัดลอกได้เลยครับ หรือว่าจะกดการป้อนข้อมูลที่สะดวกเนาะ มันก็จะขึ้นหน้าต่างให้เรากดคัดลอกครับ จากนั้นเรากดวางโค้ดตรงนี้ได้เลยนะครับ กดเติมโค้ดนะ เติมให้ครบหมดทุกโค้ดนะ นะครับ ให้เรากดรับนะครับ ที่ซองจดหมายได้เลยนะ มันก็จะแจกเป็นพวก คูปองเนาะ เอาไว้ซื้อพวกแพ็คเติมเงินต่างๆนะครับ กดซื้อได้เลยนะ ซื้อให้ดู อย่างเช่นผมจะซื้อเป็นแพ็ค หนึ่งร้อย อ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด หยวนเนาะ กดติ๊กเข้าไป มันก็จะขึ้นแบบนี้เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นคูปองเนาะที่ทาง X เจ็ด Game แจกนะครับผมเนี่ย มันก็จะขึ้นให้เราใช้นะ กดซื้อได้เลย ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ แล้วก็ X เจ็ด Game ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆให้เราใช้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันการแปลภาษาเพิ่มความเร็วนะครับ เครื่องมือ booster คลิกอัตโนมัติอะไรพวกนี้เนาะ ลองมาใช้ดูนะครับผม อ่าสำหรับเกม Samkok Heroic Clash ก็ประมาณนี้นะ ลองมาเล่นดูนะครับผมเป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งเนาะ เปิดใหม่นะครับของ X เจ็ด Game นะ แจกเยอะนะครับ เล่นง่ายนะครับผมนะ สายฟรีเล่นได้สบายๆครับผมบอกเลยเกมนี้นะ ลองมาเล่นดูนะครับผม สำหรับเวอร์ชันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมนะครับ ขอเล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ พอเราเข้าที่หน้าดาวน์โหลดของเกม Samkok Heroic Clash แล้วนะครับ สิทธิพิเศษที่เราจะได้รับได้รับส่วนลดเติมเงิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกแพ็คเติมเงิน แล้วก็ได้รับ แปด gift code ฟรีนะครับทุกคนเนี่ย มันจะแจกเป็นคูปองเติมเงินเนาะ จะให้เราซื้อพวก แพ็คเติมเงินต่างๆได้ภายในเกมนะครับผมแจกเยอะนะ ดูได้ตามนี้เลยเห็นไหมครับ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ คูปองอะไรพวกนี้เนาะ แจกเยอะมากนะครับ แล้วก็แจกพวกตัวละครทุกวันนะครับผม ให้เรามากดดาวน์โหลดตัวคำว่า Open ตรงนี้ครับ ดาวน์โหลดเสร็จติดตั้งครับ ติดตั้งเสร็จกดคำว่า Open เพื่อเข้าเกมได้เลยครับ